ำเขาท่อไอ้เสียจำเขาได้ยังไงจอดไว้ไสเบิดปีประสาทก็บ่เคยเข้าถึงแม่นเด็กน้อย
รถพ่อน่ะบ่
ถึงแม่นเด็กน้อยเอาสายยางอันยัดท่อก็บ่รู้จักบัดนี้
พ่อฝันว่ารถ
มัน
รถพ่วงน่ะเสียบ่
มันตายแล้วบ่เลยเลยมาฝันเกี่ยว
อือ เอ้า
รถมันขี่บ่ได้แล้วก็เลยมาฝันเกี่ยวว่าเขาลักรถ
ฝันว่าเขาลักรถ
แม่นครับ
รถนี่บ่แม่นรถคันนี้ บ่แม่นคันนี้
บ่แม่นคันนี้บ่แม่นคันนี้ครับแต่คันนี้กับคันนั้นทะเบียนตัวเดียวกัน
อืม
สี่เอ็นสี่เก้าคือกันคันนั้นก็สี่เก้า
ทางนั้นทะเบียนเต็มแม่นหยัง คันที่เขาว่ารถเสียนี่
รถเสียสามเจ็ดสามสี่เก้า
เจ็ด
อืม
สามสี่เก้า
แม่นครับ เพราะว่า
อืม
ที่เลขที่มักนี่คือเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดมันเคยออกดูรถคันนั้นฝันเกี่ยวใดคันบ่เจ็ดเก้าก็เก้าเจ็ด
อืม
รถคันนั้น
เจ็ดเก้าก็มาตรงนี่แหละเนาะ
แม่นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
บัดนี้ เลขหลานก็มาตรงกันอีก
แม่นครับ
บัดนี้มาฝันว่าได้ไปตึกแหบ่พ่อ เสี่ยงเลข
ไปตึกแห
เออ เสี่ยงเลขแล้วฝันว่า
ไปตึกบ่แม่นบ่แม่นเสียงเลขอันไปที่ไปตึกแหนั่นคือที่ฝันตาตาที่ว่าไปซื้อของในห้างในท็อปไปพ้อกันอยู่ในพุ่นล่ะ
เออ เออ
นั่นล่ะฝันแต่มื้อนั่นล่ะมื้อที่เว้าสู่ฟัง
เออฝันว่าจั่งใดเกาะค่ะ ทวนอีกแหน่
ฝันว่าพี่ชายนี่หว่านหว่านแหลงน้ำแม่นบ่
จ้ะ
หว่านแหลงน้ำแล้วบัดนี้ก็เลยบอกให้น้องลงไปงม
อืม
งมก็ได้ปลาแต่ว่าแฮ่งปลาคือปลาขาวน่ะอยู่ในน้ำน่ะแต่ว่าแฮ่งบัดเอาขึ้นมามันผัดเป็นไก่
อืม มันก็บ่แม่นปลา
มันผัดบ่แม่นปลาก็เลยเอิ้นมันปลาไก่ว่าจั่งซี้ล่ะ
ตีเอาเนาะ
ปลาก็สิบ่แปดอยู่บ่ปลาก็แปดปลามันก็คือคือปลาขาวนี่แหมแต่ว่าแฮ่งมันขึ้นมามันเป็นไก่ปลาก็แปดปลามีเจ็ดก็สิบ่แม่นเจ็ดอยู่บ่
อืม
เจ็ดแปดเจ็ดเก้า
อืม
อืม
เจ็ดแปดเจ็ดเก้ามาตรงทะเบียนรถอีก
นี่ล่ะ
แต่ว่าคันที่ว่าฝันเสียนี่ฝันสิได้มันออกเจ็ดเก้าว่าซั่น
แม่น
เจ็ดสามเก้าสี่นี่บ่ คันที่ว่ารถ
แม่นครับเจ็ดสามเก้าสี่
ฝันว่ารถเสีย
ตีอ้ายเป็นเก้า
อืม
เก้าเก้าแปด
เจ็ดสามเก้าสี่ยังว่าเลขมักมักเลขเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้ากับอันเลขอันนี่ล่ะแปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่ล่ะที่มักนะ
อืม
คันเลขติดศูนย์คือโตที่ตัวที่บอกไปชุดก้อนล่ะเลขติดศูนย์เนี่ยมักหาศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์
ห้าศูนย์บ่
แม่น
สามศูนย์
แล้วหลานน้อยบอกเพิ่มเติมไหมครับพ่อ
บ่เว้าแต่พู้นเลย
โอ
บ่เว้าจัก้เที่ย
ตั้งแต่ให้รอบนั้นเนาะ
แม่น
ชุดที่เราต่องวดกันไปนะพ่อเนาะ
มาก็บ่เว้า แม่น บ่เว้าแต่พู้นล่ะ แต่เพิ่นบอกเจ็ดเจ็ดสี่พู้นล่ะ
อืม
บ่เว้าอีกเลยเดี๋ยวนี้
<laughs>
มื้อวานก่อนนี่ย่างบ่ได้ย่างดู๋หลายเหยียบตามตีนเป็นเป็นไส้หนอง
อืม ผู้ใดพ่อบ่
ถามที่มื้อเช้ามื้อเช้าก็แล่นมามาเล่นอีก
หลานนี่บ่ค่อยบอกเลขเดะ ฮ้องก็บอกมื้อแอดมา
บ่ แม่นปกติมันสิบ่เว้าเดะมื้อนั้นมันเป็นหยังคือเป็นคือเว้าบุนี่
อืม จั่งว่า
เนาะ
แม่นผู้ใดถามก็บ่เว้าคันมื้อสิเว้าเว้าคือจั่งอิหยัง
มันนอนแล้วไปว่ามันตื่นแล้วไปว่ามันนอนอยู่นอนอยู่อยู่
แม่มันเอาไปนอนแล้วว่างหั้นมัน
ไหนให้พ่อถือให้ดูหน่อยเนี่ย
อืม
พ่อไปขายทางใดค่ะมื้อนี้
ขายอยู่ตลาดนัดบ้านเรานี่ล่ะครับบ้านปะเก้านี่ล่ะ
โอ้อายุบ้านปะเก้าเหรอพ่อ
อืมเจอกันได้ตอนเย็นกี่โมงคะพ่อ
ครับเจอกันได้แต่บ่ายสองโมงฮอดทุ่มหนึ่ง
แต่ว่าเก้าศูนย์หกศูนย์นี่ดังขนาดเดะพ่องวดนี้
ครับ ได้ช่วย ฮะ
ดังแท้เดะเก้าศูนย์หกศูนย์งวดนี้
แม่นบ่
หาซื้อลอตเตอรี่บ่ได้พู้นตั่ว
เด้
พ่อมักเลยคือห้าศูนย์ สามศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์บ่ค่ะ หลักศูนย์
แม่น
มักหลักศูนย์บ่พ่อ
คันคันเลขติดหนึ่งก็คือหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์
อ
หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งสามศูนย์ที่มัก
ื ม แล้วแต่ เอฟซีมักหลักใดเนาะ
เลขติดศูนย์ อืมแต่ว่ามื้อคืนมื้อคืนนอนไปนอนมาไปกดถูกอันถูกอันหม้องอันช่องที่เขาเจ้าอันอันนั้นออกมาแหมก็เลยนอนก็เลยนอนเบิ่งพิจารณาเบิ่งเนาะ
ถือให้หน่อย
เออ
ที่เขาทดลองอันที่ออกสลากที่ออกมื้อมื้ออื่นเนี่ย
โอ้ เขาเบิ่งใน อั่น โทรศัพท์หั้นบ่
เบิ่งนอนเบิ่งมื้อคืนนี่เปิดพ้อก็เลยเบิ่ง
อืม
เอ้าอันอันรางวัลที่หนึ่งอิหยังก็สามเจ็ดสามศูนย์เจ็ดหนึ่ง
อืม
เอ่อหนึ่งห้าศูนย์บ่รางวัลที่หนึ่ง
เอา ไปโลด
บ่
<chuckles>
ฮะ
ฮะ
ค่ะ
สามศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าศูนย์บ่ที่นอนเบิ่งมื้อคืนนี่
ตอนที่เขา
อืม
บัดนี้เอามันก็ยังมาตรงกับเลขมักแท้ซั่นดอกว่า
ค่ะ
อืม
เลขมักคือมักอันหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์นี่แหม
อืม อืม
เจ็ดสามเจ็ดศูนย์เอามันคือมาตรงกันแท้วะ
โอ
แบบมักมักคักคักคือมัก้ตัวไหน
ใจ
เออ
ครับพ่อ
ขึ้นเลย
มักคือมักหนึ่งห้าศูนย์มักคัก
อืม
หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์
มักคัก
อืมเบิกทรัพย์เขียนเน้นให้หน่อย
แม่น หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์
เดี๋ยวชุดเน้นบ่
เออขอชุดเน้น
แม่นสุดเน้นสุดเน้นเลขสามตัวที่มีอยู่
เดี๋ยวเด้อพ่อ
ที่มีอยู่สี่คู่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเด้อพ่อแป๊บจดก่อนเด้อพ่อเด้อ
ชุดเน้นพ่อโส
แม่น
เอาแบบทั้งหมดทั้งมวลนี่คือพ่อเน้นตัวไหนเป็น
เอา
เอาตัวมักเลยแหม
พิเศษครับ เอาตัวมักเลยพ่อ
เลขสามตัวมากที่สุดคือหนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
อืม
หนึ่งเจ็ดศูนย์
หนึ่งเจ็ดศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งสามศูนย์นี่แหละ
คือกลับด้วยไหมพ่อ
กลับด้วยแต่แต่
อืมถ้าสองตัวละพ่อ
นี่เด้เพิ่นให้มาแล้วนี่
สอง สองสองตัวคือ
ค่ะ
เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ แล้วก็ห้าศูนย์สามศูนย์
โอ้นอนนี้เนาะ
เออเลขบ่หลายดอกมีสี่ตัวมีสี่คู่
ครับผม อืม
ห้าศูนย์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
แต่แต่ว่า
โอเค
ศูนย์
แต่ว่าอันผู้เว้านี่ก็บ่ทันได้ บ่ทันได้จักตัวบ่ทันได้ไปหาซื้อหาหยังจักตัวดอก
เออ ค่าแต่ขายของ
เว้าเป็นแนวทางให้ให้ผู้เพิ่นติดตาม
ให้เอฟ ซีฟังอยู่
ให้ไม่ฝันมาครับเนี่ย
แม่น
ให้ให้ผู้เพิ่น
เอฟ ซีโทรหาบ่ล่ะ
อันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อันบ่ใครรับได้บ่บ่โทรมาโดนแล้ว
บ่
อันแม่อัน
ครับนี่ก็เป็นแนวทางของพ่อโสนะครับผมขอชุดเน้นไปเลยนะครับ
ไอ้อิหยังอยู่ยโสเลาก็โทรมาดู๋ดู๋
เป็นชุดสามตัวกับ
อืม
แม่อันหยังบุแล้วก็
ชุดสองตัวนะครับผม
กับอีกผู้หนึ่ง
แคปหน้าจอไว้นะครับผมพ่อโส
ที่ว่าถูกดู๋ดู๋เนี่ยบ่เคยหันบ่อันเคย
เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น
บ่เคยอันนั้นจักเที่ยมีแต่คนมาถามซื่อซื่อ
อืม ถูกบักห้าหมื่นหกหมื่นบ่
เออมีแต่ถามซื่อซื่อจั่งซี้
เออปากกามัน เอาสมุดมา เบอร์โทรพ่อ เดี๋ยวเด้อ ลงเบอร์โทรไว้ให้นำเนาะ เบอร์โทรเบอร์ใดเกาะค่ะพ่อ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่ค่ะ
สามสามแปดห้าหนึ่งสามเก้า เบอร์โทรโสภารวย
เอฟซีโทรถามเอาเนาะ
โสพารวยไม่เอาโสเจ๊งแล้วใช่ไหมพ่อ
ไม่เอาโสเจียงแล้วเอาผ้ารวยเลย
โสภาโส โสภารวยไม่ใช่
แล้วใครไปตั้งชื่อให้เนี่ย
อืม
อืม
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเด้อค่ะ
อันนี้อันอันมัน
ชอบก็
มันมัน
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
คันว่าโสเก่งมันเก่งอยู่ตลอดก็เลยเอ่อ ก็เลยเอาโสภารวย
แล้วพ่อ
บัดนี้มันก็สิรวยอยู่ตลอด
แล้วใครไปตั้งให้โสเจ๊งเนี่ย
อันอันอันหมู่พวกนั่นล่ะ
ว้าว
แม่นอยู่เอาผ้ารวยโลดพ่อเจ๊งเนาะ
เออ บัดนี้ก็เอาไปมาก
โอ้
เออ
เจ๊งดูหลายเขาเลยเอิ้นโสเจ๊งหมู่ก็ได้
อืม เดี๋ยวนี้เขาบ่เอิ้นโสเก่งดอกเขาเอิ้นเจ๊ง
อืม
โสจริง
เขาเอิ้นเจ๊งเลยติ
เอิ้นเจ๊ง
เฮ็ดหยังก็เจ๊งว่าติพ่อ
เออ เฮ็ดหยังบ่รวยก็โสเจ๊งแหล้วอย่างเดียวเลย
เลยเป็นโสพารวยเลยนะพ่อเนาะ
อืม โสภารวย
เป็นแนวทางเด้อค่ะ
นี่ล่ะนี่ล่ะ นี่โต